สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องวิวสามแยกนะครับวันนี้เราจะพามาหาปลานะฮะหาปลา
โย่ นี่นี่
บัว รอเลน สวัสดีครับวันนี้ครับช่องช่องวิวสามแยกคือเก่าครับ ผมมีพามาหาปลาครับวันนี้ วันว่างๆปลาควัน เกี่ยวเขาเสร็จแล้วมันมีน้ำไหมครับลองมาเบิ่งย่างหาปลาควันมาครับเที่ยนั้นพอกะก่อนจะเบิ่งคลิปกะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมนะครับเด้อมา บอกฟังเนี่ย
อืมนี่นะห้องแท้เนาะ
พอได้อยู่บ่น้ำนอน
อีเซนอป่าคน
เดี๋ยวเอาไป บอก
เป็นเขาว่ารักกับเว้ยหรอวะ
อ๋อใหญ่นั่นเกี่ยวเขาหน้ากูเอาเอาไปเชียงได้บักลายนึงกูว่าเตรียมทุ่งโจรตัว
เราเอาไปใส่เบ็ดบอกว่าโอ้ยไปเข่งใส่เบ็ดนี่คือได้ดิไปเข่งหน่อย
ใส่เบ็ดนะใส่เอาไปกินก็ เจ๊ว่ามันแต่หอนบ่จริง
โอ้มีอยู่ในหอดเวลามันตัวนี้
ๆใส่หัวหา
มึงสิเอาในน้ำไหล
น้ำไหลครับเพิ่น บนตัวไปลงดูเส้น ลงเลยเนาะ
ลงเลย
ลงได้บ่นี่
ลงเลย
ยางแห้งนะอีเลี้ยง
โอ้จับจับยากด้วยนี่ แต่ว่าต้องปล่อยมันขอนกว่านี้อีก
เนาะ
เฮ้ยบอกหอยตัวนี้ไหม
ไปเอาได้บ่
เอาเลยบอกหอยหน่อยก็เอา
ไป ไหนเนาะบังหวันเนาะ
บอก บอกหอย
มีมาหาปลาครับมื้อนี้
น้ำใสอยู่ครับ นี่ใส่น้ำสีลายโพดว่ะ ให้อื่นได้ให้อื่นได้เบียว
แม่นบืนมือเนาะไปไปค่อยไปเบิ่งขึ้นขึ้นขึ้นลงมาอย่าง
<laughs> มึงบอกกูลงมาหามเอ้ยโอ้เปียกลอยเลย
ครับที่โดยมาครับม้วนซื่นครับ หาปลา
บอกกูลงมาเซเนาะ
สไตล์ของบิวสามแยกเราก็อย่าหาบ่ไปมานดอก
ผมมี <laughs> แต่ได้คลิปกู
เดี๋ยวนี้ไปไทยว่าเพื่อนมีไหมเนาะ
กินหาปลาเค็งห่อ
บ่ต้องเอา
ห่อหาปลาเค็งมาใส่เบ็ดว่าสัน
บ่บ่หาเงี้ยดีๆนะโอ้เป็นเงี้ยอยู่เนาะ
บอกก็เฮียปลาเค็งละเออเฮียปลาเค็งละใส่ปลาข้อไหม
เออแต่ว่าใส่ตรงไปอยู่นั่นอยู่นี่เนาะ
เออห่อห่อห่อเอาปลาเค็งหน่อย
ต้องเขาจะไปตรง
ขอเอาปลาเค็งหน่อยในตรงนะ
ขอยคนควงคอย
ว่ะ เพราะมันน้ำพึ่งลงมาเมื่อคืนนี่ปะนี่ <laughs> เอาให้นี่กูบ้านบกหรอว่าแม่นตัว
มาครับพี่น้องเกี่ยวหอไม่แม่ที่นี่ น้ำลงมาเต็มอยู่
มีให้ขวัญขวัญคนนี้ปะ
อยู่ตรงนี้ดิ
โอ้เราคือว่ามาหาอย่างใส่ไปเนี่ยนี่ เยอะเลยดินี่
เดี๋ยวจะพามาขุดหลุมเองนี่นะลองมาบ่
ให้มันมีน้ำหน้ามือนั่นไหม โอ้ขันว่าหน้ากูได้กินปลาไหลอยู่นี่ ไม่ได้รอดดอกนี่ อี อืมเสียงติงนี่นะมัน โอ้คันแม่นนากูใส่ใส่ทุกตรงเลยใส่ทุกหม้องเลยนะนี่
นี่ช็อตนี่ มีวะ เดี๋ยวมีแต่น้ำเปล่าเด้อ
สนามเปล่าละ พื้นที่ใหญ่ปานนี้เนาะ
คันคันยีซาออกแจ๊กยีซาไปใช้น้องมาวะ
อืม บ่ว่ามันเป็นไปได้ยากอยู่หม้องนี้
เที่ยวจะได้เปล่าวะ
เออน้ำยังหลายอยู่ น้ำมันหน่อยกัน
ให้ปู่ได้ปะเนาะ
เอาเวิร์ดยังไงได้ยังเอาเวิร์ดซะนี่
ยังยังยัง ตอนแรกแค่อีปูยังเต็มเลยเพื่อน
เต็มแล้วคนมันยังทันได้อันเนาะ มาหาเบิ่งครับนำ
ยังมันยังมันเฮ้ยแงงเฮ็ดจังได๋มันโดดที่ปุ่นวะ
โอ้บักแงนเบิดไปอยู่หม้องน้ำหลายแล้วบักแงนี่ อะไรมันบ่ลีลาดิ โอ้ป่ามันทันได้นะมันทันได้อยากขอนปานใด จั่งซี้ได้มันยากอยู่ มีให้ที่ว่าขอนกว่านี้บ่
บัวมีบ่
กูว่าน้ำมันคือหลายแท้ว่ะ
ได้บ่
หลาย
ของงามของงามผมนี่
มื้อนั้นมาบ่ได้เปียกกว่านี้นะบิวอะ
มันไหลลงมาเรื่อยๆนี่
แม่นบ่
กูสิไปเฮ็ดตรงใส่หม้องนั้นไว้อยู่เดี๋ยวนี้หม้องฟ้าเจ้านี่
โอ้แม่นกูเฮ็ดแต่โดนแล้ววัง
เรียกหอย
เด้ อืม
มึงจีนรถเลย
งามอยู่ดอก อืม โอ้
โอ้
เท่กูยังคือ
มันหนีไปแล้วเนาะไอ้เนาะ
มันมันหนีแล้ว ต้องให้น้ำมันเบิดก่อนมันมีอยู่ขนาดมันเบิด
บ่หยัง หามึงให้ก่อน
เออบ่มีนิ่มบ่วะนะมันสิวะ
แล้วเราก็ค่อยไปรุ่นอยู่ตรงเนาะ
อืม
วันไหนบ่ มึงกับพี่น้องเถียงหน้ามึง
เสียง
เถียงหน้าไป
ในในคลิปเหรอครับเสียงนี้ครับ
ไม่ได้ยากพี่น้องไอ้เนาะ
ยากอยู่น้ำมันหลายโพด น้ำมันจะกินบ่หลายปานนี้ช่วงเกี่ยวข้าวใหม่แม่นบ่ กูยังจับปลาเค็งได้อยู่นี่
เออเออหกเที่ย
อืม อิหยังพายุเข้าบ่ โอ้
น้ำไหลครับ ไหลวะ
เต็มไหมน่า
น้ำน้ำ เอาไปหามึงนี่สอบ นี่อะไรวะนี่เด้
โอ้ใส่ทอใส่ด่างเนาะ นี่สิคักไปน่ามึงสิ
แค่หัวปลาอยู่นั่นอยู่บอกเราแค่หัว
อือบ่ออกบ่ออกอีสามันคู่สูง
ตรงตรงขึ้น
แห้งอยู่บ่เมื่อคืนนี่
โอ้ตกตลอด
ยังห้อยรถบืนบ่นี่
งาน คนเลยคนโตดิ นี่น้ำอะไรมึง
หลายอยู่ในช่วงมันมึงได้ก็มันไหลมา
ไปเบิ่งกินเนาะ
โอ้หมองที่มันไหลมาตรงใส่ไปโอ้ยจังเลยล่ะ โดดดงๆเหรอ
ว่าอยู่บ่เขากุ้งไม่เป็นที่ อยู่ซา
โอ้โหสานี่บ้านได้มีดอกอีนี่ มันไม่อยู่
ไม่อย่างเงี้ยน้ำไหลมาแต่กินเนี่ย
โอ้น้ำมันไหลบ่คืออันนั่นดินี่ต้นมะขามเดียว มียังข้ามบ่ ใบซอยว่าได้ยังไง
อืมยังอยู่นี่ป่ายังอยู่ยังอยู่
เราปล่อยอยู่บ่
เบิ่งนู่นกูดอก
โอ้เรียง
ปลามันบืนเข้ามานี่ยังวะ คือลองเบ็ดมาซีดบ่วะแซ่น ปลาบืนมานี่แม่
ได้หมด
บ้านเฮียบ่
โอ้ยอย่าฝ่าวานเหรอไง
ห้ามไปเตียกันหรอ
เออ มันเสียไข่ คือฟอใบกระท่อมมานะ โอ้ยังไม่ปลาเลยนี่พี่น้อง ต้นนี้ต้นนี้นะ ขามป้อม
นี่ปลาอยู่
เฮ้ยบ่มีนิ่มบ่ว่าน้ำมันสีไหม
ปลาอยู่มันได้สางนี่
เออสายพระเจ้าว่ะ ใบไฟวัด เฮ้ยเป็นแต่มีนิ่มแต่ว่าน้ำมันสีป่ะ หาซองเนี่ย
ปลาเนี่ยมันปลาวัดได้แค่
บ่อนอยู่ยังป่าหน่อยเว้ย
อืมคนมีหลัง ก็ละลายอยู่เพราะมันบืนมันนี่เด้เราก็ตักเราก็ตักปลาลูกคอกมาที่เด้นี่นี่เด้
แม่นบ่ อืมมันถ้าได้อันนั้นดอกมันไงก่อน ลูกขวางไง
ปลามันก็ต้องบืนมันนี่น้องมาบ่
มือไม่แล้วครับพระเจ้าเห็นมันบ่อนบ่ครับ น่ะน้ำติ่งดึงๆอยู่
มีเปียกอีกมือวะ
โกที่เองขึ้นนี่ โอ้น้ำตานี่หลายอยู่เลิกเลิกความนี่เห็นบ่แต่ตอนเข้ามากอะคือว่าพอได้ก่อนถ้าได้เตรียมสาผมได้ตอนนี้ยังยังยัง น่าเอิกเรามาตอนนั้นวะ
ต้องมาคนพอซอยกู
เออ กับเมื่อนเนี่ยแต่มันยังได้สั่งยังดึกเสกันได้อีก <laughs> ปั่นขี้ตมดึกเสกันให้ละ
น่าพยายามตรงไป
เออคืออยู่
ได้ยากครับป่านี่นะน้ำไหลหมด
อืม นี่พอมาถึงหมองมันนี่เลย
นี่นะคอยเห็นมันเอียดเปียดเท่ามือแล้วยางเลยเนาะ
โอ้ยากอยู่หรอก ขันมันมีน้ำไหลฮุกไปเลย แอคชั่นวะเนี่ย
เดี๋ยวมารถ ทำให้ห้าไรครับ
ให้นี่คือบ่มีไหม
หน้าคนนี้มันก็หน้าคน
อืม
เปิดว่าหน้าคนมีบุญคนมีบุญมันตามหา
นี่
กบ
อ๋อเฮ้ยเดินยังไปไหมโดดโดด
โอ้
โอ้น้ำลายป่านนี้ <laughs> ไปเลยไปเลยไปเลย
ปากมีตีแห้งเลย
ทิ้งไปเรื่อยทิ้งไปเรื่อย
ยังไง อ๋อดูดไก่นากูต้องสัว ใส่แล้ว ฝากสูตรไป
เรียบร้อย อ่ะขึ้นมาขึ้นมามันโดดลงไปยังอยู่
โอ้โหไม่เห็นหมู
โอ้ย
ปลาไม่เห็นนี่เดี๋ยวนี้
เห็นปลาสิได้ดิขอปลาได้อีกดิ
คือเลย
ลงน้ำพร้อมไหม
หน้าจงมุนกันคือ ทำเป็นหน้าหูโดดอีหลีนะ
อืม
เดี๋ยวพี่น้อง บ้านเฮา
แม่นบ่
เรามายามตรงนี้ นี่หมูเมีย
อืม ให้นี่นะปลาเป็นอะไรวะ อืมนี่
บรรยากาศชุ่มชื่น
ได้ละปลา
พี่น้องไปอย่างนี้มูไทยอะไรครับแต่ว่าไม่เคยยังไม่ทายผมเลย
สมัคร เอฟ ซี เลย มีใครต้องการมาอยากทายน้ำมั้งครับ เฮ้ยมาละสามร้อย
สามโลพาเพลินไปเนี่ย ไม่ กล่องเที่ยงอะ
นี่เนี่ยเผาเลย บ่บ่บ่เขียนเขียนหน่อยเขียนหน่อยใจเย็น โอ้ยเห็นยังกะยานนั่นเลย
เขียนหน่อยห้างบุดูแข้ง
เขียนหน่อยกูเขียนอยู่กูเขียนอยู่
ขาบอนตัว
เฮ้ย ตรงตรงไปวะ
หยาบตรงกันพี่น้อง โอ้
คงมีบ้านวะ
ว่าได้อยู่แล้วล่ะ
อยู่ตรงทางวะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เลยเลยเลยมันต้องคุยงานไปก่อนมึงไปตามหลังมาคนละทาง
ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ได้อยู่เนี่ย
มึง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 ไกลๆมาเบิ่งไก้ลๆ
โอ
เพื่อพืช เอาพี่น้อง
โอ้หลายอยู่ตัวนี้เนี่ยโอ้ไปเก่งอะไรอยู่
อ๋อ อ๋อหูมาตักดู
ใส่เบ็ดหอมด้วย ขวบไปเลยขวบเลย
มามา ความห้างขึ้นเนาะเออปนิดหน่อยก็มีวะ
มัวจับเอาไหม
จับห้างบ่
โอ้จับพอได้หรอ เอาเพื่อทิ้งก่อน ให้ที่ทิ้งทางพี่เนาะโอ้หลายหลายหลาย
ปลาซิวโอ้ปลาซิวเต็มเลย เลยพี่น้องเด็ดบอกไป
ขนาดอะ
ยามตรงครับยามตรง โอ้ปลาคิง
ไม่ออกก่อน
ปลาคิงหน่อยครับ
โอ้หลายหลายครับ อืมแบบนี้นะแบบว่าอะไรเท่านี้
เงืมบืนขึ้นมันบืนขึ้น ไปแล้ว
เรียบร้อยครับตัวนึงครับ โอ้ จับออกไหม อืมมันมาหน่อย
ออดไปออดเร็วเนี่ย
ไปอีกแล้ว โอ้ เจ้าสั่งไฟพอไอ้ความบ้านนี่ไหม
พี่น้องไปเคียงเต็มเลยเคียงหน่อย อย่าไปเคียงหน้า
อืมลายขนาดนั้น ทิ้ง ทิ้งหน่อย
เลือดมันสิบ่ได้ได้เสือครับพี่น้อง
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
มาครับไปเคียงมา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 
ไปไปรอรอดีๆนี่เนาะ อีปูครับพออีปูครับอันนี้ก็เอาคือกันนะครับ
เอ๊ะ โอ้มานี่เป็นไงครับ นี่ครับคือการอุดมสมบูรณ์ครับ
เมื่ออีปูตัวใหญ่
มาเนาะ เดี๋ยวมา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 
ยังน่วมมานี่เนาะ เขียวเลย
นี่มาเบิ่ง
เหมือนครับ
นี่ครับเป็นไงสุดยอดบ่ครับ
พอได้อยู่ อย่าง
ครับกะขอปิดคลิปแค่นี้นะครับกะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องบิวสามแยกนะครับ กะอย่าลืมติดตาม คลิปต่อไปครับ เบิ่ง ยอด very good